กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตตามชื่อคลิปเนี่ย Minecraft แต่ทว่ามันเป็นฝูงซอมบี้บุกนะครับแล้วคราวนี้รู้สึกว่าผมจะเพิ่มอะไรบางอย่างลงไป ถ้าใครหลายๆคนเคยเล่น Left four Dead นะครับ มันจะมีซอมบี้แบบว่าเป็นคลาสอะมีคลาสแท้งอย่างนี้นะครับมีพวก แบบว่า smoke พวกอ้วนเนี่ยอะไรแบบนี้ ผมก็ใส่ความสามารถแบบว่าแปลกๆลงไปเนี่ยซอมบี้บางตัวมันดึงเราได้ ดึงแบบดึงกระชากเข้ามาหาหรือผลักออกไปก็ได้นะครับ หรือบางตัวมันทำให้เราเด้งขึ้นฟ้าได้นะครับ และบางตัวก็ทำให้ฟ้าผ่าได้ <laughs> มีอีกเยอะนี่ครับ บางตัวเสกใยใส่เราได้ โอเค มันจะเป็นยังไง และผมจะใช้ชีวิตอยู่ได้กี่วันนี่ครับ โดยที่ไม่ตายเลย ไม่มั้ง ยังไงผมก็ตายจริงๆ ก็ไม่ได้เทพขนาดนั้นนี่ครับ โอเค จะเป็นยังไง ป่ะ อือหือ หนังสือที่ useless นะครับ ก็โยนทิ้งไป อ่าฮะ มีกล่อง เริ่มต้นให้เราแบบนี้ อืม ผมจะโยโร่แล้วให้ดูว่าซอมบี้มันกวนตีนเราขนาดไหนดีหรือเปล่า ไม่หรอกเนาะ เล่นๆไปเถอะนะครับ เชื่อผมเดี๋ยวสักวันก็เจอนะครับเพิ่ง render มาใหม่แล้วทำไมจุดตายมันเยอะจังวะนะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว โอเค ไปดีกว่าเนี่ย เวลามันมีค่า อ่าฮะ เราก็ต้องกังวลเรื่องอาหารด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ซอมบี้บางตัวมันทำฟ้าผ่าได้ ผมเคยแบบว่าซ้อมๆอ่ะ เอาไม้มาสร้างบ้านนะครับ เละ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย นี่ใช้ได้นี่วะ อ่าฮะ มีแผน มี plan นะครับ มีแผนกันเลยทีเดียว จะเอาแผนหรือ plan ไหม แผนนะครับ โอเค ดอกไม้พวกนี้นะครับ บางอันมันก็ฮีลเรา และบางอันมันก็ทำให้เราเจ็บ เพิ่ง generate map มาใหม่แล้วทำไมมีจุดตายวะ โอ้อะจุดตายล่าสุดด้วย เออ เอาไปไป <laughs> เอาลองไปดูดูจะเป็นยังไง เฮ้ย อันนี้ทำอะไรได้ อันนี้ทำให้ เอ้า อันนี้เพิ่ม resistance ผมได้ยินเสียงซอมบี้ เออ เออ นี่ไง แมงมุมนี่วะ อย่ามาตายเพราะแมงมุมนะเว้ย ตายละ ตายตั้งแต่เริ่มเลยเลยเนี่ย ไป โอ้ย แมงมุมมาจากไหนวะ ไอ้นี่ฮิว ไอ้นี่ฮิว มันตามมาไหม อย่าเพิ่งนะเว้ย โอเค โอเค ซอมบี้ วาย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย อันนี้มันวาร์ป ขุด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  ขุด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  หมามันก็ตาแดงด้วยหรือวะ เอามัน มันยังไงของโลกใบนี้กันแน่วะเนี่ย อืมทำไม last date ผมอยู่ตรงนั้นวะ โอเค ไปดู last date ก่อน เกือบตายเพราะแมงมุมตั้งแต่ตอนแรกเลยเหรอเนี่ย โอเค มี stone อีกไหม อีกสักอันสิ โอเค ผมว่าไม่น่าจะใช่แล้วล่ะ เออ มัน my god เอาขุดทรายไปด้วยนะครับ เผื่อมีประโยชน์ จังหวะนี้ขุดไปให้หมดนะครับ มีอะไรขุดขุดไป clay ไหม sand อยากได้ clay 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 sand โอเค หาต่อ หาต่อ sand clay โอเค ได้กี่อันวะ สี่อัน ไม่น่าจะพอนะครับ หาเพิ่มก่อน และขุดเอาเหล็กก่อน เสียงซอมบี้มันโหยหวนมาก มัน spawn ในถ้ำได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ไปดีกว่าเว้ย clay อยากได้ clay นี่ไง เยี่ยม แค่นี้ก็น่าจะพอ โอเค หาฐานที่มั่นนะครับ จังหวะนี้ เราจะไปอยู่อะไรยังไงแบบไหน ขึ้นที่สูงดีไหม สูงมากเดี๋ยวฟ้าผ่าอีก พึ่งพึ่งพึ่งเสียงพึ่ง ชีวิตกูไปทางนู้นนู่นโล่งโล่งโล่งเจอแล้วเจอที่โล่งแล้ว เดี๋ยวไปเอาหินก่อนครับ จังหวะนี้ เอาไปเยอะเยอะเลย เสียงซอมบี้ร้องหรือเหมือนเสียงคนท้องร้องเลยว่ะ เสียงท้องร้องหรือเนี่ย โอ้เสียงท้องเราร้อง <laughs> ผมก็นึกว่าเสียงซอมบี้ โอเค มีแอปเปิลอยู่ห้าลูก ใจเย็น โอเค โอเค รู้ว่าท้องร้อง สิ่งที่ต้องการต่อมาก็คือ ไม้เยอะๆ โอเค เยี่ยม ต้นเดียวเหลือเฟือนะครับ ยูคารีบตัดเนี่ย วายตกใจหมด อยู่นั่นแหละมึง ผมปรับใหม่แล้วนะครับ ให้ซอมบี้มันโดนไฟแล้วมันตาย ผมขี้เกียจล่อมันไม่ใช่อะไร มันเสียเวลา พอเช้ามันไม่ตายนะครับ เราก็ต้องล่อมันไปที่อื่น นั่นแหละมันจะเสียเวลาตรงนั้น อืม เหมือนกับมีอะไรโดเดออกมาแฮะ โอเค มีความคิดดีๆแล้ว เราจะขึ้นไปข้างบนกัน ดีไหมอ่าฮะ โอเค อ่ะอ่ะอ่ะ ความคิดดีๆงั้นหรือ โอเคคำพวกก่อน อันดับแรก โอเค อืม มีรูตรงนี้ก็ไม่บอก แหม โอเค เดี๋ยวผมจะสร้าง ให้มันยื่นออกไปข้างนอกนะ น่าจะ น่าจะโอเคนะ ไม้ไม่ได้ว่ะ ดินกับต้องใช้ดินแล้วนะครับ จังหวะนี้ อืม อ่ะ เคลียร์พื้นที่ให้มัน เรียบเนียนก่อนแล้วกัน ถ้างั้น จะมืดแล้ว ถึงมันจะดูไม่ดีนะครับแต่อย่างน้อย เวลาฟ้าผ่าก็ ไม่มีใครตายแล้ววะเอายังมีอีกอันนึงอ่ะจะเก็บ โอเคอยู่นั่นแหละ นี่ตรงนี้สูงสูงหน่อยโอเค ดินจะหมดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ขุดต่อดีไหมวะอย่าเพิ่ง มาแล้วเสียงมาแล้ว โอเคอ่าต่อ เอ่อมันต้องมีหลังคาแต่งานต่อเติมเอาไว้ก่อนนะครับตอนนี้หิว อ่าเตาสองอัน แล้วก็ เราจะเผาเคลก่อนอันดับแรก เสียงมันเหมือนอยู่ใกล้มากเลย มันใกล้มากจริงๆมันสปอนบนนี้เหรอหรือยังไง อืม มันสปอนบนนี้เหรอเฉยขนลุกเลย เวรกรรม อ๋อมันอ้อมมามันอ้อมมามันอ้อมมาได้ ไม่ให้อ้อมเว้ยอืมทุบทุบทุบ ทุบโอเค ทุบทุบโอเค โอเคเดี๋ยวค่อยไปส่องนะครับว่ามันเป็นเออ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  อือหืออ้อมมาได้ไหมทางนู้น ไม่น่าจะได้นะครับถ้าอ้อมมามันอ้อมมาแล้ว หรือเปล่าวะ โอเค ดูส่องข้างล่างแป๊บนะครับเพียบเลย ไม่ก็ เคล ไม่มีที่วางอีกอือหือ อีกโง่ๆไปเก็บของก่อนอันไหนไม่ได้ใช้ เสียงมันทำไมเซอร์ลาวจังวะ โอเคเสียวเว้ยเสียวมากไม่รู้ว่ามันจะแบบว่ากันได้ไหมนะครับ ทำไมเสียวอย่างนี้เนี่ย โอเคหม้อ เอ้ยขาดเคลอีกหนึ่งอัน ฟืนหมดอืมเราช่วยกันเก็บฟืน มันน่าจะอยู่ข้างล่างนะน่าจะอยู่แบบว่าเพียบเลยนะ เออเออสองเออเออสองเออเออเออสองเออเออโอเคไม่เห็น <laughs> โอเค ประทังความหิวไปก่อนนะครับจังหวะนี้วิถีแห่งคนอซุปก้อน เอาข้าวโพดต้มเป็นซุป ต้มเป็นซุป อันนี้ต้มเป็นซุปไหมไม่เป็นโอเคไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยววิธีแห่งคนอซุปก้อนไปก่อน กิน เฮ้ยทรายไงทราย เสียงทำไมมันเซอร์ลาวจังวะอย่าบอกว่ามันขุดอยู่นะไม่ได้ขุดนะ อย่าขุดนะเว้ย มันขุดได้วันที่เก้าสิบนู่นไม่ใช่เหรอ เคลเคลพอก่อนเคลไม่ต้องละเคลอ่าเผาอะไรวะ อ่าอ่าแล้วกูจะเผาอะไรเนี่ยกูลืมเลย อ๋อ ซ้าย โอเค <laughs> ว้าว ไม่ ทำไมผมผมทำแบบนั้น ผมทำแบบนั้นไปทำไม นี่เรากำลังจะขุดลงไปดูมันเหรอเนี่ย ใช่นะครับ เพราะผมสงสัย โอเค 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 ระวัง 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 ยังไม่สุดอีกเหรอ โอเค สุด สุดตรงนี้แล้ว อืม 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 ไหนดูซิ มันอยู่ตรงไหนกัน จ้าเอ๋ อยู่ตรงนี้นี่เอง รู้ใช่ไหมผมจะทำอะไร ปิดไว้ก่อนนะ ตัวเองนะ มา อยากเห็น เพราะฉะนั้น เอากระจกมาส่องซิ เสียงแบบเซอร์ราวมากนะครับ จังหวะนี้ โอ้ย กระจก ทำไมไปอย่างนั้นน่ะ โห เซ็งเลย โอเค ตรงนี้เห็น โอเค โอ้ย ไปติดตรงนั้นทำไม เวรกรรม อ่า อ่า เห็นแล้ว อยู่ตรงนี้นี่เอง เสียดายแต่ก็ต้องทำนะจ๊ะ โอเค มันมีตัวเด้งๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องการหลังคา เดี๋ยวมันเด้งเราขึ้นฟ้า กระจกเรือนสุดท้ายแล้ว เอ้ยอย่า เกือบทุบกระจกทิ้ง โอเค ไหนดูซิ ทำไมเสียงดังจังวะ ทำไมมีนิดเดียวอ่ะ อ่าฮะ จุด จุดรวมพลมันอยู่แถวนี้ใช่ไหม จัดไป นี่ไง ไอ้ควันขึ้นๆเนี่ย ไอ้ตัวบอสเนี่ย มันแท็กซี่ไม่ครับอ่ะ ประมาณนั้น โอเค ทำอะไร ขนอก็เต็มแล้วนะครับ อิ่มก็อิ่มแล้ว เราจะทำอะไรต่อดี อืม อึบอึบ ต่อยาวไปตรงกลางนู่นดีไหม น่าจะดีนะครับ โอเค ปิดไป อ่าฮะ ปิดไปตรงนี้ โอเค อึบ อืม เอากระจกต่อไปเลยดีกว่าว่ะ น่าจะดีนะ อืม แต่ก็ยังไม่มีสายเนี่ย เพราะฉะนั้นก็รอไปก่อน ถึงเช้าแล้วเราค่อยล่อมัน กี่โมงแล้วเนี่ย โอเค สว่างพอดี เก็บของที่จำเป็นนะครับ เพราะเราอาจจะตายได้ทุกเมื่อ ได้เวลาลงไปลุยพวกมันแล้วนะครับ มันเข้าไม่ได้หรือมันไม่ขึ้นมาวะ หรือยังไง หรือทั้งสองอย่าง สวัสดี เป็นไงบ้างข้างล่างนั่น <laughs> โอเค ลงไปจะเจ็บไหมวะเนี่ย ไม่น่าจะเหลือนะครับ น่าจะเจ็บ โอเค เริ่มทยอยตายแล้ว แต่ตัวบอสไม่น่าจะตายนะ เพราะตัวบอสเลือดมันเยอะกว่าเพื่อน มันอยู่ตรงไหนเนี่ย มันสปอนในต้นไม้ถึงว่ามันไม่เป็นไร เวียนกรรมละ อืมถ้างั้นก็ ดอกไม้ที่ทำให้เจ็บดอกไม้ที่ทำให้เจ็บ ผมปลูกใต้ตีนมันได้ไหมเนี่ยนี่ยังไงล่ะไม่ได้ว่ะ มันเดินมาตรงนี้ โอเคเดี๋ยว เอาบล็อกขังข้างบนหัวมันเออเออตีกูได้ด้วย โอ้ไม่สิผมโดนดอกไม้ อืมเดี๋ยวนะ เอาบล็อกขังบนหัวมัน นี่เอ้ยเวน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  มันระเบิด ซอมบี้มันระเบิด เยี่ยมโอเค อ่า